เร็วบิงบิงหนีเร็วเดี๋ยวรถไฟก็มาหรอกตอนนี้นะครับน้องบิงเดินอยู่บนรางรถไฟแล้วเราต้อง obby กระโดดหลบสิ่งกีดขวาง แต่ว่าไม่ใช่ obby ธรรมดานะกลายเป็น obby รถบรรทุกน้องบิงเลือกรถบรรทุกของตัวเองเลยครับจะเอาคันไหนหรือน้องบิงจะ obby รถไฟ น้องบิงเดินตามลูกศรไปนี่ไงนี่ไงรถสีน้ำเงินก่อนอื่นคุยกับคนนี้ก่อน เราต้องเลือกรถของเราอุ้ยดูสิแล้วใช่
เช่ารถเช่ารถ
รถเช่าเอาคันไหนครับ
รถเช่าเหรอ
อุ้ยรถทหารเลยรถทหารเมื่อกี้ไปเลยครับคันนี้แหละ น่าสนใจมากน้องบิงกดได้ไหมอ่ะ อ้าวเช่าไม่ได้เราขึ้นรถคันนั้นก่อนเลยมีอยู่คันหนึ่งอ้าวคันนั้นก็หายไปแล้ว เอาละครับไม่มีใครอยู่แล้วอะเลือกคันไหนก็เลือกไม่ได้ เพราะเราทำไมเราเลือกรถไม่ได้อ่ะแล้วเราจะไปทะเลยังไงครับเนี่ยอุ้ยได้แล้วเราได้รถบรรทุกสีเขียววิ่งขึ้นมาอยู่บนรถแล้ว อุ้ยขับได้ไหมครับเนี่ยน้องบิงมีใบขับขี่ไหมน้องบิงเคยไปสอบใบขับขี่แล้วที่ฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหม
ใช
โอ่เคงั้นเราจะใช้รถบรรทุกคันนี้นะครับ obby ไปแล้วครับน้องบิง ขับขึ้นสะพานไปที่ภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วแล้วก็ต้องเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหชนชน ตอนนี้เข้าไปในเหมืองครับเป็นเหมืองแร่เก่าเป็นเหมืองแร่โบราณ ข้างในนี้ไม่ค่อยมีอากาศนะเราต้องรีบออกไม่งั้นเราตุยเลยนะอุ้ยดูมีรถเพื่อนๆอยู่ข้างบน
เฮ้ย รถเพื่อนๆด้วย
เหมือนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนรถตกไปแล้วเมื่อกี้รถตกมีรถตกอยู่คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ใกล้ๆพ่อแบงค์โอ้ยบิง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 รถตก
ว้า
นั่นขับยากเหมือนกันนะน้องบิงจะขับอีกครั้งหนึ่งนะครับไป น้องบิงขึ้นรถไปแล้วครับตอนนี้บิงขับให้ได้เลยนะด่านแรกนะครับขอให้โชคดีเริ่มสตาร์ทแล้วครับข้ามสะพาน
เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าเรา
ใช่เพื่อนขับรถคันสีเขียวเหมือนเราเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนรถคว่ำแล้วอุ้ยแต่บิงไม่คว่ำครับ
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปไป
เพื่อนไปผิดทางหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เพื่อนเขาจะปีนหน้าผาตรงนั้นเลยอะแต่จริงๆแล้ว
เพื่อนเขายังไม่รู้
เราต้องขับข้างๆแบบนี้ ไปค่อยๆนะ
ตรงนี้นี่แหละที่หนูตก
ตรงนี้เมื่อกี้เราโค่นโค่นโค่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้เราไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเก่งมากบิงบิงเลี้ยวบิงเลี้ยว ระวังระวังระวังบิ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 ง ตกอีกแล้ว
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหม ขึ้นก็ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อะ
อุ้ยเกมนี้ต้องใส่ต้องให้พ่อใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
ยากมากเลยเนาะ ไปเลี้ยวไปให้ได้ ค่อยๆเลี้ยวไปครับค่อยๆเลี้ยวไปครับ ใช่ ต้องค่อยๆค่อยๆ โหรถมันคันยาวครับก็เลยขับยากนิดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลี้ยวแล้วได้ใช่ใช่บิงเก่ง ใช่ใช่มีรถคันนั้นจมอยู่เห็นไหมแสดงว่าคันนั้นตกไปไปไป โหมีมาข้างหลังกันเต็มเลยอะมีเพื่อนๆมาขับกันเยอะเลยไม่เป็นไรครับให้เพื่อนแซงไปก่อน เพื่อนแซงไป
เราจะค่อยๆไม่รีบ
ใช่เราจะไปใจเย็นๆดูซิเพื่อนจะมีใครล่วงไหมอุ้ยเพื่อนกลับไปกันได้อะ ตอนนี้นะครับเราตามเพื่อนไปแล้วครับดูรถคันนั้นสิรถคันนั้นก็ตกอยู่เห็นไหมผูกเชือกไว้อยู่ ไปไปไป ใจเย็นๆครับใจเย็นๆโหมีต้นไม้ด้วยอุ้ยตรงนี้มีหลุมมีบ่ออุ้ยเกมนี้ขับรถบรรทุกสนุกมาก ขับผ่านหลุมบ่อเลยครับโหใจเย็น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  โอ้โหติดหลุมปะเนี่ยออกได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยติดหลุมอุ้ยออกได้เก่งมากเลี้ยวไปเลี้ยวไป ตรงนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวตรงยาวเลยครับแรงเลยครับแรงเลยครับแรงเลยครับบืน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 แรงได้ครับแรงได้บืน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 โอ้โห
พ่อระวัง
บิงขับเก่งครับตอนนี้ผ่านด่าน4แล้วอุ้ยบิงผ่านไวเหมือนกันนะข้างหน้ายากข้างหน้ายากข้างหน้าเป็นสะพาน เลือกร้อยตรงแล้วก็ขับไปอย่างแรงอุ้ยทุกคนพ่อแบงค์ผ่านแล้ว
ถึงแล้ว
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วเราก็มาจอดตรงนี้ครับจอดเติมน้ำมันตรงนี้ครับโอเค ผ่านด่านหนึ่งแล้วเย่ ลงไปครับลงไปคุยกับพี่พนักงาน ได้แล้วเราได้รถคันใหม่แล้ว
ยังไม่ได้
แล้วเราก็กด save
save
กด save แล้วเย่จุดที่หนึ่งผ่านแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับทุกคน
ถ้าเราตายเรามาเกิดตรงนี้
ใช่เราตายเรามาเกิดตรงนี้แล้วเราสบายมากเดี๋ยวถ้าพ่อตายแล้วพ่อจะแบ่งให้บิงนะเพราะว่าเกมขับรถเนี่ยพ่อแบงค์เก่ง ตอนเด็กพ่อเคยเล่นเกมรถแข่งเยอะเลย ตอนนี้เรามาเล่นรถบรรทุกมั่งรถบรรทุกนี่ขับยาก อยากให้ทุกคนลองเล่นนะครับสนุกแล้วเราก็ต้องแบบมีสติมีสมาธิ โอ้โหเลาะเลาะดูที่ตรงนี้เหมือนขับอยู่บนภูเขาเลยอะบิง
ใช่
โอ้ถ้าเป็นชีวิตจริงบิงเสี่ยวปะ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้โหดูคันนี้สิอุ้ยบิงตรงนี้คือแบบ ยากมาก
พ่อ
ตรงนี้คือยากมาก โอ้ดูซิว่าเพื่อนให้เพื่อนไปก่อนเนาะ
อยากดูเพื่อนอะ
ใช่ดูซิเพื่อนไปได้ไหม อุ้ยเพื่อนเขาจะไปแล้ว เพื่อนไปเลยเพื่อน เพื่อนไปเลยเพื่อน
อ้าวเพื่อนติด
เพื่อนไปได้ไหมเพื่อนไปได้ทุกคน เพื่อนข้ามไปได้ เดี๋ยว
พ่อจะค่อยๆนะพ่อห้ามรีบนะ
ได้
ตอนขึ้นแล้ว
อุ้ยเพื่อนติดแล้วทุกคนเพื่อนติด
ไปเลย
เราไปเลยเนาะ
ใช่
โอ้ ยากมากยากมาก
พ่อ ห้ามแรง
ยากมากแล้วเพื่อนตายไปแล้ว ยากมากครับยากมาก อุ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้
พ่อไปจอดไปจอด
อุ้ย จอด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  เย้เราผ่านจุด2แล้วครับ บิงลงไป checkpoint ก่อนลงไป save ก่อน แล้วคุยกับพี่พนักงานด้วย คุยกับพี่พนักงาน
นี่หนูได้ตังค์มาแล้ว
ใช่ โอเคเปลี่ยนรถไหม เปลี่ยนรถได้ไหมยังไม่ได้ตังเรามีแค่750ยังเปลี่ยนรถไม่ได้ไปบิงไปกันต่อ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปด่านเมื่อกี้ยากมากขับบนสะพานอะแบบเสี่ยวมาก ด่านนี้บิงต้องไปทางไหนบิงไปทางไหน
ขอดูหน่อยนะ
นี่ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้ เนี่ยไปทางนี้
ถ้าเรากลับไปอ่ะ
เนี่ยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ไปครับไปครับตอนนี้มีกันหลายคันเลยครับมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้ม ตามเพื่อนไปเลยครับอันนี้พ่อให้บิงขับมั่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นตรงไหนที่ไม่ต้องขึ้นสะพานอ่ะบิงขับได้
ใช่
เก่งมากครับบิง บิงเก่งมากตรงนี้บิงขึ้นสะพานเองได้ไหมรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน อุ้ยเพื่อนตกไปอีกแล้ว บิงจะขึ้นเองนะครับ อ่ะบิงขึ้นเลยครับ ร่วงไม่เป็นไรเอ้ยบิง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นได้ไหมอีกนิดนึงบิงอีกนิดเดียว โอ้บิงติดครับบิงติดอุ้ยบิงขึ้นได้ อุ้ยบิงบิงเก่งอะบิงขึ้นได้ เดินหน้าเดินหน้า อีกนิดเดียวนิดเดียวบิง โอ้บิงขึ้นได้ครับแต่ว่ามันยังค้างอยู่อะ
มันติดอ่ะ
ไหนไหนบิงตรงไปเลยตรงขึ้นเลยขึ้นเลยตรงเลยไม่ต้องหยุดตรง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 ขึ้นไปอุ้ยตกข้างนี้อีกอุ้ยอุ้ยถอยหลังได้อ่ะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อึบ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 โอ้ยติดอีก อุ้ยมาพ่อช่วยไหม
ได้
เอาละตอนนี้ละได้ตั้งลำแล้ว ตอนนี้ละ โอ้โหติดอีกแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาละตอนนี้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 ละโอเค ผ่านแล้ว ทุกคนเราผ่านแล้ว โหแล้วดูป้ายสิป้ายแบบต้องขับด้วยความระวังเลยอะตรงเนี้ย โอ้โห ตรงนี้ขับยากมากต้องลงแบบเบรกอะ ต้องเบรกอะ
เป็นหิมะเลยอ่ะ
ใช่ยากมากโอ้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 
พ่อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เข้าอุโมงค์แล้ว โอ้ย โอ้ยยากมากยากมากโอ้ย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 จะตกจะตกจะตกโอ้ยโอ้ย
พ่อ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 
โอ้ยยากมากยากมาก
ทำไมพ่อต้องโอ๊ยโอ๊ยอ่ะพ่อเจ็บเหรอ
โอ้ยมันเสี่ยวจริงอะสิ โอ้ยจะถึงอยู่แล้ว โอ้ยทุกคนพ่อแบงค์ผ่านจุดยากมาแล้วแล้วไปตกเหวพ่อเล่นให้ดูอีกทีนึง
พ่อ อะไรอ่ะ
ขึ้นแล้วบิงเห็นไหม ตรงนี้แหละตรงนี้ยาก
ตรงนี้แต่ว่าหนูง่ายมากเลยนะ
นี่ดูดิ นี่เพื่อนคนนั้นตกไปแล้ว
ไม่
เนี่ยพ่อก็ตก เดี๋ยวพ่อขึ้นตรงนั้นให้แล้วก็ให้บิงเล่นต่อ ทุกคนพ่อแบงค์มาจนถึงด่านน้ำแข็งแล้ว
บรรทุกเหรอ
ใช่พ่อแบงค์ขับรถบรรทุกมาแต่ว่า
คน
ยังไม่มีจุด save เลยอะ พ่อแบงค์เสียดายมาก
พ่อต้องไปต่ออ่ะ
ต้องไปต่ออีกหน่อยถึงจะถึงจุด save แล้วตรงนี้ยากอีกแล้วอะ นิดเดียวนิดเดียว ข้างในต่อโอ้โหเป็นสีขาวหมดเลยครับ โอ้โห ไปตรงน้ำแข็งครับ โอ้โห อีกนิดเดียวโค้งก่อน โอ้โหขึ้นเป็นสีขาว โอ้โหยากยาก อึบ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 ขึ้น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 ให้ได้ขึ้นให้ได้ จุด save อยู่ไหน โอ้โห ไปยังไงต่อ
ต้องลงไป
โอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปต่ออีกนิดเดียวครับใกล้ถึงแล้วครับเอ้ยเอ้ยอุ้ยอ้า ไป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 ลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์ เข้าอุโมงค์แล้วเย่ โอ้ พ่อแบงค์หายใจแบบตื่นเต้นมากเป็นเกมที่ตื่นเต้นที่สุดที่พ่อแบงค์เล่นในเกม Roblox เลย โอ้โห
อ๋อพ่อใช้รถบรรทุกอันนี้
เหมือนเราขับอยู่บนน้ำแข็งเลยอะ
พ่อไม่ใช้รถตู้ใช่ไหม
ใช่เพราะใช้รถบรรทุก โอ้ยออกได้ยังเนี่ย อึบอึบอึบขับไปในช่องน้ำแข็งครับ เอ้ยอู้ ได้ได้ได้อีกนิดเดียว ไปต่อครับไปต่อจุด save อยู่ข้างหน้าใช่ไหมอยากเจอจุด save ที่สุดเลยอ่ะโอ้โหออกมาแล้วยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้โหไปทางไหนครับเนี่ยไปนี้นะกัน ว่าไงว่าไง ใช่ใช่ไปนี้แหละ โอ้โหขับยากมาก แล้วจุด save ก็ไม่มีต้องไปด้วยความระมัดระวัง อึบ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 โอ้ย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 ถึงแล้วบิงถึงแล้วบิง โอ้ยโอ้ยยากมากครับยากมาก จุด save ก่อน save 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 ยังบิง แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็ตรงนี้ทำอะไรครับ โอ้เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถเอารถคันเล็กมั่ง
ไม่ลอง
โอ้ทุกคนฝ่าจะมาถึงตรงนี้ได้ แบบเหงื่อเขาแบงค์ออกเลยอ่ะบิง อ่ะบิงมากตาบิงมาก ตอนนี้บิงน่าจะผ่านได้แล้ว เราผ่านจุดยากมาแล้วครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4ด่าน ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเมื่อกี้บิงโอ้บิงเกมนี้ยากจริงๆเราผ่านได้แค่นี้แหละ ใครผ่านได้จนถึงด่านสุดท้ายช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ดีไหมบิง
ดี
งั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยน้องบิงมาหาพ่อเลยฝากเพื่อนๆหน่อยกดติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องอิงมาด้วยนะบ๊ายบาย